สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง PAVARA Channel ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะก็เจอกับน้ำกันอีกเช่นเคยนะคะ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันเป็นเดือนแล้วนะ ก็วันนี้ค่ะน้ำจะพามาดูนี่เลยนะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัว New Almera นะคะ Minor Change ค่ะ ปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างค่ะ นี่เลยอย่างแรกเลยนะคะ เป็นชุดแต่งค่ะ Lumga ของเราเช่นเคยนะคะ น้องนางเอกของเราค่ะ สวยมากๆเลยแทน เนื่องจาก New Almera ของเรานะคะ <laughs> ก็จะเป็น รถนะคะ ซึ่งเป็นรถใหม่เนาะราคาก็จะเพิ่มขึ้นนะคะจาก หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ก็จะเป็น หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองค่ะ อีกทั้งนะคะ สีขาวมุกนะคะ เพิ่มมา หนึ่งหมื่น บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสเกิร์ตรอบคันกันเลยค่ะ ก็จะเป็นนะคะ สีขาวค่ะ ตัดกับสีดำนะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ เป็นเอกลักษณ์เช่นเคยค่ะ สำหรับด้านข้างของเรานะคะล้อแม็กของเราค่ะ ก็จะเป็นแม็กนะคะ ลูกค้าเลือกเองค่ะของ เอส เอส ดับเบิลยู นั่นเองค่ะลายแม็กเลือกเองเลยพร้อมนะคะยางอย่างนี้เลยนะคะยางดิสโตนค่ะ แล้วก็แม็กของเรานะคะ ก็จะเป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด ค่ะ เต็มซุ้มเต็มคันเลยนะคะ ขับขี่แล้วดูโดดเด่นมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสเกิร์ตด้านข้างกันเลยนะคะ นี่สเกิร์ตด้านข้างของเราค่ะ แก้มข้างนะคะ ก็จะมีคำว่า Lumga นั่นเองค่ะ แล้วก็สเกิร์ตสวยมากเลยเป็นสีขาวนะคะ ตัดกับสีดำซึ่งน้องก็ดูดีแล้วก็ลงตัวมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเลย ด้านหลังของเราค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ด้านหลังก็จะมีสปอยเลอร์หลังมาให้เลยนะคะ จาก Lumga นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นสปอยเลอร์หลังนะคะ แบบแนบอย่างนี้เลยสีดำนะคะ ตัดกับสีขาวพอดีเลยเนาะแล้วก็ข้างหลังมีคำว่า almera ค่ะ ก็เป็นรุ่น VL นะคะ ตัวท็อปสุดๆเลย แล้วก็สเกิร์ตของเราด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นสีดำค่ะ ตัดกับสีขาวนะคะ สวยมากๆเลยพร้อมท่อหลอกนะคะสามท่ออย่างนี้เลยค่ะ น้องจะดูโดดเด่นแล้วก็ดุมากๆเลยนะคะ สำหรับเบาะหนังของนิสสันนะคะนิสสันทางเรานะคะ ก็เคลมว่าเป็นเบาะหนังแบบพรีเมียมเลยแบบดีเลยนะคะ แล้วก็ไม่เก็บความร้อนนั่นเองค่ะ ระบายความร้อนได้ดีนะคะ ซึ่งเป็นโคเอโมเดเล่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่โอ้โหสวยมากๆเลยนะคะเบาะหนังของเราก็ นี่เลยนะคะก็จะเป็นได้นะคะสีเทานะคะตัดกับเบาะสีดำทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะ ก็จะเย็บเป็นลอนแบบนี้เลยนะคะตีลอนให้แบบนี้เลยดูกระชับแล้วก็เวลานั่งไปนานๆค่ะก็จะ รู้สึกเย็นนะคะตัวนี้จะไม่ร้อนเลยพรีเมียมสุดๆเลย ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์นะคะแล้วก็มีหน้าจอค่ะเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้เพิ่มขึ้นมานะคะแล้วก็มีพวงมาลัยแบบหุ้มหนังอย่างนี้เลยนะคะเวลาจับเนี่ยจะได้รู้สึกถึงความเป็นหนังความเป็นพรีเมียมของเรานะคะกระจกของเรานะคะก็จะเป็นกระจกไร้ขอบนั่นเองค่ะ แน่นอนค่ะว่าฟิล์มของเรานะคะก็จะเป็นฟิล์มเซรามิกรอบคันนั่นเองค่ะและสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจออกรถนะคะนิสสันอัลเมร่าชุดแต่งแบบนี้เลยนะคะก็สามารถทักมาได้ที่เพจนิสสันป้ายแดงโปรแรง by ลูกน้ำค่ะหรือว่าโทรเบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า สี่ หนึ่ง สี่ สอง เจ็ด สี่ หรือว่า ไลน์ looknamnissan นั่นเองค่ะและนะและนะว่าขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะที่เข้ามากด Subscribe ค่ะแล้วก็กดไลค์นะคะแล้วก็เข้ามาดูเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะและสำหรับวันนี้น้ำก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย